ท่านสาธุชนพุทธบริษัตททั้งหลาย <c oughs> วันนี้มาพูดกันถึงเรื่องการฝึกทิพิคุยานต่อวันนี้แล้วได้พูดตามแบบในวิสุทธิมรี่พระพุทธโคโสาจารย์ท่านตรัสตหรือว่ารถเจนาไว้ความจริงท่านก็พูดไว้เป็นสองใน <c oughs> ว่าตามแบบฉบับที่กล่าวมาแล้วเมื่อกี้นี้หมายถึงว่าทาธิกรรมมีกับบุคคลคือว่าบุคคลที่ไม่เคยได้ทิพยคุญย,ยานมาในการก่อนก็ต้องฝึกกันแบบนั้นถ้าไม่ฝึกกันแบบนั้นมันก็ไม่ได้ได้ความจริงกว่าจะได้ก็แสงขินเป็นการเริ่มต้นจริงๆ กว็ยจะคลําภาพไฟพบมันคนนานก็ยะทรงได้เปนคนนานรู้สึกว่าต้องใช้กําลังใจเข้มแข็งมาก <c oughs> แต่ถ้าจะว่ากันไปจริงๆมันก็ไม่ใช่ของหนักเราไปกินเหล้าเมายาเสียลำบากยิ่งกว่านั้นไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปก่อเรื่องก่อราไปเที่ยวกลางคืน <c oughs> เที่ยวผู้หญิงยิงเรือไปเที่ยวบาร์มันหนักกว่านั้นมาก <c oughs> ไปทำการเมสมิชาจาันไปทำอธินาทานลักขโมยของเขาไปโกโหกหมดเทตอารมณ์มันหนักกว่านี้มากนั่นเป็นอารมณ์ของความชั่วทำไมเราจรึงทำได้ตอนนี้เรามาทําในด้านอารมณ์ของความดีก็ไม่ต้องลงทุนอะไรจะอยู่ที่บ้านก็ได้อยู่ที่ทํางานก็ได้อยู่ที่ไร่นาสาทอก็ได้มันอยู่ที่ไหนก็ได้ เดินอยู่นั่งรถอยู่นั่งอยู่เป็นเกวียนนั่งอยู่เป็นหลังควายนั่งเป็นเครื่องบินนั่งอยู่ในเรือดำนำ้ํานั่งในเรือรบก็ทําได้ทุกอย่างทุกขณะไม่เห็นว่าแปลกไม่มีความจําเป็นไม่ต้องเลือกที่ไม่ต้องเลือกเวลาไม่ใช่ว่าเวลาที่จะสร้างสมาธิต้องไปนั่งคาตมาดเข้าสมาธิแต่มือซ้ายมือขวาซ่อนมือซ้ายต่างกายให้ตรง ถ้ายังมีท่าอยู่แบบนี้แล้วก็นานกว่าจะได้กินดีไม่ดีชีวิตนี้ทั้งชีวิตไม่มีโอกาสจะได้กินเลยเพราะว่าท่ามากเกินไปเราเป็นนักปฏิบัติเือความเอาจริงไม่ต้องไปห่วงท่าเราห่วงอยู่ที่อารมณ์ใจเป็นเรื่องสำคัญ นี่สำหรับท่านพุทธโคสาจารย์ท่านพูดไว้อีกในหนึ่งว่าถ้าบางคนที่เคยได้ทิพจุจุยานมาในการก่อนพวกนี้เวลาปฏิบัติไม่ยากคำว่าไม่ยากก็อะไรเพราะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งเพ่งนั่งเพ่งอะไรให้มากมายนัก เพียงได้เห็นแสงไฟจิตจับแสงไฟนิดหนึ่งพอใจในแสงไฟเห็นสีขาวพอใจในสีขาวเห็นแสงสว่างจิตพอใจในแสงสว่างอารมณ์เดิมมันก็เข้ารวมตัวนี่เท่ที่เด้กล่าวว่าบาร,รมีของเราความดีของเราที่สร้างสะสมไว้ที่พระพุทธเจ้าท่านบอก เมื่อดัสร้างบารมีสะสมมาทึกเสียสงไขกกาไรแสงกลับมันรวมตัวกันทีละน้อยละน้อยแล้วมันก็มากตอนนี้จะเห็นเดีว่าพระธรรมคําคสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตอนนี้เป็นจะปรากฏจริงคือนั่นหมายความว่าถ้าบุคคลใดเคยได้ทิพยุอคุยานมาในการก่อนตัวอย่างนี้มีเยอะ มีเยอะเห็นแสงสว่างเห็นสีขาวเห็นแสงไฟพอใจเกิดขึ้นเป็นอนมตะได้ทิพยคุยานเวลานี้ที่พูดนี่ก็มีเด็กผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเด็กผู้ชายสองคนที่บิดามารดาพามาหาอายุเจ็ดขวบทั้งนั้นเด็กผู้หญิงก็อายุเจ็ดปีเด็กผู้ชายก็อายุเจ็ดปีสำหรับเด็กผู้หญิงคนนี้คุณพ่อ เป็นนักเจริญพระกรรมาฐานเอานางศีน้องพ่อปานเป็นครูเโดยก่อนที่ท่านจะนอนท่านก็ภาวนาว่าพุโทโธนั่งสมาธิตามสมควรนี่เวลาลูกสาวท่านก่อนจะหลับท่านก็บอก,กบลูกสาวของท่านให้ภาวนาว่าพุโทโธถักสามคำเธอจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเขาช่างเธอให้เธอว่าพุโทโธก็แล้วกัน <c oughs> แต่ลูกสาวก็ดีเป็นเด็กดีเมื่อคุณพ่อบูชาพระเธอก็บูชาบ้างคุณพ่อกราบพระเธอก็กราบบ้างคุณพ่อบอกให้ว่าพทุทโธเธอก็ว่าพทุทโธก่อนจะหลับว่าได้ยินให้คุณพ่อได้ยินเสียงสามครั้งแล้วเธอก็หลับ <c oughs> จะหลับหรือไม่หลับเธอจะคิดอะไรก็เป็นเรื่องของเด็กสำหรับท่านพ่อก็นั่งเจริญพระกรบรมฐานตามปกติ มาวันหนึ่งเวลาที่ท่านพ่อให้เกน,นอนแกก็นอนให้แกว่าคาว่าพุทโธสามครั้งแกกว่าคุณพ่อเข้าใจว่าคุณลูกสาวเล็กหลับแล้วก็เริ่มนั่งสมาธิแกก็ลุกขึ้นมาถามคุณพ่อว่าทําอะไรตอนคุณพ่อบอกว่าพ่อเจริญกรรมฐานพ่อทําสมาธิพ่อนั่งภาวนาว่าพุทโธ คุณลูกสาวก็อยากจะทำบ้างก็เริ่มทำคุณพ่อก็สอนให้ว่านั่งแบบนี้นะลูกนะพับเพียบคนได้กาตมายก็ได้ <c oughs> เวลาให้ใจเข้าลูกนึกว่าพดเวลาเวลาให้ใจออกลูกนึกว่าโถ <c oughs> เพียงเท่านี้ลูกจะว่าได้แบบนานนอไม่นานก็นตามใจอยากจะเลิกอะไรก็เลิกความจริงท่านพ่อรู้สึกว่าเป็นคนดีมาก สำหรับคุณลูกสาวนั่งอยู่สักห้านาทีก็นอนแต่ว่าเธอนอนนะ่ะเธอไม่ได้นอนหลับนอนคอยคุณพ่อเลิกพอคุณพ่อเลิกแล้วเธอก็ลุกมาคุยกับคุณพ่อว่าเมื่อกี้นี้นั่งภาวนาว่าพุทโธพุทโธเห็นพระท่านมาอง์หนึ่งท่านพาไปเที่ยวที่ไหนตัวที่ไหนก็ว่าไปตามเรื่องคุณพ่อก็สงสัย คุณลูกก็ยังอ่านหนังสือไม่ออกเด็กอายุห้าปีก็พยาะอ่านได้บ้างแต่ก็ไม่มีเวลามาอ่านหนังสือหลวงพ่อปานเธอพูดถูกต้องทุกอย่างถึงจุฬามณีเจดีสถานเวทสยนันเะวิมันอะไรต่ออะไรก็ตามบางทีก็พูดในหนังสือนั้นไม่มีเธอก็พูดในหนังสือนั้นไม่มีเธอพูดคุณพ่อก็ไม่รู้สึกแปลกใจ มาแปลกใจที่หนังสือเธอไม่เคยอ่านแต่เคยเธอพูดถูกแล้วต่อมาคุณพ่อก็พามาพบอาตมาที่วัดอาตมาก็ได้แนะนําท่านท่านพ่อบอกว่าอย่ายุ่งนักไม่ช้าจะถูกปิดเพราะว่าเธอถ้าขืนถามสิ่งที่ไร้ประโยชน์ไม่ตรงตามแนวธรรมอารมณ์ของเด็กจะเฟือ าะนั้นก็ขอให้ยับยั้งการไต่าถามเสียเรื่องการเชื่อหรือไม่เชื่อว่าในใจจะรู้สึกว่าท่านพ่อหรือท่านแม่จะเป็นท่านแม่จะไม่ค่อยเชื่อนักจะหาว่ารมเป็นอุปาทานก็เลยต้องทัดทานไว้ถ้าสิ่งใดถ้าไม่เป็นสิ่งไร้ประโยชน์ก็ต้องปล่อยเธอไปแล้วปรากฏว่าเด็กคนนี้อายุเพียงเจ็ดปีครับเป็นผู้ใหญ่ของหมู่บ้าน ในหมู่บ้านนั้นทั้งหมดถ้าตะลาะเะบาแวงกันเธอก็เลือกแล้วเธอก็ไปพูดให้เหตุให้ผลเหมือนผู้ใหญ่แนะนําเด็กแต่ความจริงเธอเป็นเด็กแนะนําผู้ใหญ่ก็ทำเอาผู้ใหญ่ในหมู่บ้านรับฟังเธอเชื่อเธอนี่จะเห็นว่าคุณธรรมที่เคยได้มาแล้วในการก่อนเมื่อมาประทะเข้าเป็นแค่นิดเดียวผลก็ปรากฏทันที การสั่งสมบารมีของพระพุทธเจ้าเป็นของจริงสำหรับเด็กผู้ชายคู่แฝดส,สองคนนั้นก็เช่นเดียวกันผู้ใหญ่มักจะลองเธอที่เล่นซ่อนหาเธอก็บอกว่าเล่นแบบนี้ไม่สนุกเขาถามว่าทำไมไม่สนุกบอกว่าเล่นให้ผมเลยเห็นแบบนี้จะสนุกที่ไหนเล่นให้ผมไม่เห็นบ้างดีกว่าหมดท่าผู้ใหญ่ซ่อนท่าเด็กก็เห็น <c oughs> มีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้างเด็กก็เห็นนี่เป็นการหนึ่งนี่เป็นของเก่าติดตามมาแล้วก็มียอมผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่ในเขตของจังหวัดสุพรรณบุรีเขตนี้จะต่อกับจังหวัดสิงห์และจังหวัดชัยนาทเป็นจุดสามเส้ายอมผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ดูไฟไม่ได้เพ่งกับสินไม่ได้เพ่งอะไรทั้งหมด ท่านอาจารย์ให้พิจารณานามรูปไปเรียนกับท่านอาจารย์ให้พิจนารณารูปนามและนามรูปก็ตามแต่ความจริงไม่ได้ผิดอะไรทั้งก็สอนถูกจะไปหาว่าถ้าทำอะไรเข้าใช้ภา,าวะคือว่าใช้สิ่งที่เก่ามามันไม่เหมือนกันแล้วก็ของคนนั้นผิดของคนนี้ผิดอันนี้เห็นจะต้องเป็นคนพูดผิดจะผิดได้ยังไง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่กับอารมณ์ใจเป็นสําคัญไม่ใช่เรื่องของวาจาที่กล่าวออมาเป็นสําคัญอาจารย์ก็สอนเรื่องรูปนามรูปนามนามรูปท่านสอนก็ว่ายังไงบ้างก็ไม่ทราบเขาแต่มาไม่ได้ใส่ไม่ได้ไล่เลียงแต่ว่าคุณโยมเท่าพุนี้เวลาหลับตาลงไปเห็นภาพพระพุทธร,รูปแจ่มใสทุกวัน ไปปรึกษาท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ก็บอกว่าเอนั่นเห็นแยกเป็นภาพเฝือแล้วจะเป็นนิมิตเกิดขึ้นเป็นกรณีพิเศษไม่ตรงกับความมุ่งหมายในะวิปัสนาญาณวารูปนามแต่ถ้าว่าคุณโยมเท่าพูนี้เวลาภาวนาวารูปนามทีไรคิดในรูปนามทีไรรูปพระกะ็ปรากฏขึ้นทุกวันแทนที่อย่างอื่นจงําทั้งเป็นภาพติดใจยอยู่ตลอดเวลา พรพพระพุทธรูปยิ่งแจม่มใสขึ้นทุกวันยิ่งมีความผ่องใสสวยสดงดงามไปที่ชื่นจะตาชื่นใจใครจะทัดทานยังไงว่าภาพนี้จงอย่าติดเพราะเป็นนิมิตหลอนแกก็ไม่เชื่อถึงเชื่อภาพก็ไม่ไปในที่สุดสามเดือนผ่านไปเวลาการออกพรรษาก็กลับบ้านก็มาเจอพระอาจารย์เด็กๆบทพิงพพรรษาเสร็จเ ไเ่รึกษาหาหรือท่านแต่ความจริงพระอาจารย์องค์นั้นก็ทันถือว่าเอาตำรับตำรามาช่วยกันสอนบรรดาญาติโยมุทธบริษัทไม่ได้ตั้งตนเป็นอาจารย์แต่ได้ว่าใครก็มาถามก็บอกว่าตำราว่าอย่างนี้พระองค์นั้นว่าอย่างนั้นพระองค์นี้ว่าอย่างนี้อันนี้ของท่านไม่ผิดแบบนี้ในหนังสือเขากล่าวว่าพระพุทธเจ้ารัสว่าอย่างนี้ ไม่ใช่ของผิดนี่พอมาหาพราะองค์นั้นมาถามว่าเอะฉันท่านอาจารย์ให้พิจารณารูปนามเนี่ยมันไม่ไปสักทีไปไปไม่มา็็นั่งไปนั่งเจอไปนั่งพบเอาพระพุทธรูปเข้าทุกทีจะทำยังไงท่านพระอาจารย์องค์นั้นก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันโยม เป็นการทดลองกันอาตมาก็ยังไม่ได้อะไรก็เป็นผู้ฝึกใหม่เหมือนกันที่มาแนะนำกับญาติโยมพุทธบริษัทที่มารักษาอุโบสถก็แนะนำกันตามตาราแต่ว่าตามตำราเราได้ยินมาจากทางสถานีวิทยุกระจายเสียงที่พระท่านพูดท่านบอกว่าภาพตีปรายกฏเป็นรูปพระพุทธเจ้าอย่างนี้จัดเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ให้ใช้คำวานนาว่าพุทโธตรงไปเลยทีเดียวคุณโยมผู้เท่าก็ใช้คำวานนาว่าพุทโธจับภาพพระคราวนี้ภาพพระเริ่มแจ่มใสมากต่อมาใครพูดปรารบกันทังเรื่องอะไรในแดนไกลแสงไกลภาพอันนั้นปรากฏดกับคุณยายหรือคุณโยมผู้เท่าเสมอท่านก็ปรารบเรื่องบุคคลที่มีชีวิตอยู่แต้ ก็นั่งฟังอยู่ด้วยถ้าถามว่าคนนั้นเขารูปร่างอย่างนั้นใช่ไหมคนนี้รูปร่างอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงถ้าก็ปรารบก,กันถึงคนตายคุณโยมก็ถามว่าก่อนจะตายเนี่ยคนนี้เขามีอาการอย่างนี้ใช่ไหมขณะที่ยิงยังดีๆอยู่มีปฏิปทาแบบนั้นใช่ไหมแล้วก็ตรงตามความเป็นจริง เนรบรรดาญ,ญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงหรือท่านนักปฏิบัติทั้งหลายขึ้นชื่อว่าปัจจัยเดิมที่มีมาอยู่ก่อนที่พระพุทธโฆสาจารย์กล่าวว่าถ้าเคยได้ทิศอยู่พุยานมาในชาติก่อนชาตินี้ไม่ต้องทำอะไรมากเพียงแค่รวบรวมกำลังใจเป็นสมาธินิดหนึ่งของเก่าเดิมก็จะเข้ามาถึงตัว ก็เช่นกับเด็กเต็มสามคนกับคุณยายผู้เท่านี้หน,นึ่งนี่เรียกว่าของเก่าอันนี้เราก็มานั่งคุยกันต่อไปว่าการเจริญเพื่อพุทธประโยชน์คุยานะจำเป็นไหมว่าต้องใช้กสินทั้งสามระการความจริงแบบปฏิบัติในการเจริญเทพยุคุยานนะี่มีมากไม่ถือว่าจำเป็นเสมอไป ถ้าจะมาจะบอกว่าจะใช้อารมณ์สมาธิตอนไหนก็ได้มันก็จะผิดเพราะมันอาจจะได้แต่เฉพาะคนที่เคยได้มาในชาติก่อนเป็นอันว่าในตอนนี้ก็เชื่อในวิสุทธิมรรคไว้ก่อนเมื่อถ้าต้องการเจริญที่ปิจุคุยานก็เพ่งไฟเพ่งสีขาวเพ่งแสงสว่างนี้ตามแบบฉบับอีกในหนึ่ง ท่านไม่ใช้อารมณ์เพ่งท่านใช้อารมณ์กระทบจิตเฉยๆาตามแบบฉบับตามตำราท่านเรียกว่าเมฆจิตมีในหนึ่งเขาเรียกว่าเมฆดั่นเมฆดั่นเนี่ยอาตมาไปอ่านแล้วานในชีว่าเมฆดันก็ได้แก่อโลกาสีนั่นเองแต่ใช้ชื่อไปเรียกเมฆดั่นเขาเลยทะเลาะก,กันนาทีนี้ ไปดูแล้วท่านบอกว่ามีอะไรตัวไรบูชายอย่างได้เจ็ดหมดแล้วก็เพ่งภาพอันใดแสงสว่างข้างหน้าภาวนา่าอาโลกสินังแล้วแอบแปชื่อว่าเมกดันอันนี้บรรดาญาติโยพุทธบริษัทและบรรดาพญายโยคาวาจรทุกท่านถ้าเวลาท่านอ่านตำรราแล้วก็ต้องระมัดระวังหน่อย ชื่อเก่าเขาดีๆเรียกว่าอโลกสิน,กส,นกสินแสงสว่างตำราฉบับดันท่านบอกว่าเมฆดันก็กลายเป็นคนยกเมฆกลายเป็นตำราแบบอื่นไปนี่เรื่องการตั้งชื่อตั้งเสียงน่ามีความสำคัญมากมันก็ยากอยู่เหมือนกันเมฆดันก็คืออโลกสินนี่อันอันที่จะกล่าวเมื่อกี้นี้เป็นเมฆขจิต ท่านภาวนาว่าพุทธังเมฆณนิมิตจิตตังมาอ,อกุกทำมังเมฆีิมิตจิตตังอ,อุอะมะสังขังเมฆณนิมิตจิตตังอะมาอ,อกุกอันนี้ท่านเรียกว่าเมฆจิตแล้วฟังคาภาวนาดูก็แล้วกันเมฆหรือไม่ใช่เมฆความจริงคาภาวนาว่าหาคำภาวนานั้นหาเมฆไม่ได้เลย พระพุทธเจา้าท่านมีอารมณ์แจ่มใสแล้วไม่มีอะไรเป็นเมฆมาบางังหาเมฆที่ไหนมาบางังพระองค์ก็ไม่ได้เพราะธรรมที่องค์สมเด็จไปจอมตายรวบรวมเข้ามาก็เป็นธรรมเบีเศษมีสภาพแจ่มใสไม่มีเมฆที่ไหนจะมาบางังสังขังคือพระอริยสงฆ์ที่บรรลุธรรมเิเศษเป็นอรหันต์ไปแล้วก็วมีอารมณ์จิตใจผ่องใส เหมือนกับแก้วประกายเพลิกไม่มีเมฆมาบางังแต่ว่าทำไมตรราราเปรียกว่าไม่ขจิตดูต้องว่ากันตามจริงแล้วบทนี้เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติกรรมฐานรวมรวมพระพุทธเจ้ารวมพระธรรมรวมพระสงฆ์มะอาอุอุอมามะอามะอุหมายความไม่ยังไงอตาตมาไม่ทราบ ไม่ขอตีความหมายเป็นทัศนการแถมของอาจารย์แต่ก็ดีเหมือนกันอันนี้ท่านไม่ใช่อะไรท่านใช้คำภาวนาอย่างเดียวให้จิตทรงตัวว่าพุทธังเมฆนิมิตจ,จิตตังมะอุธรรมังเมฆนิมิตจ,จิตตังอุอมะสังคังเมฆนิมิตจ,จิตตังอะมะอุ ให้ภาวนาให้เป็นปกติในตอนต้นท่านไม่จับภาพนิมิตใดๆไ,ได้หมดเท่ว่าไปตามสบายว่าไปตามนี้คาถาบทนี้ให้ทรงจิตอยู่ในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการจิตทรงตัวอยู่ไม่ต้องหานิมิตไม่ต้องหาเครื่องหมาย <c oughs> มีคนเอาไปใช้กันมากมายปรากฏว่าเป็นของดีมาก กระทบอารมณ์ได้โดยฉับพลันรู้ทันทีทันใดดีไม่ดีรู้ก็ตั้งหวยเลขลอตเตอรี่เนี่ยรู้ได้เป็นอย่างดีแต่ว่าไม่มีใครเขาบอกคนที่ได้มาจากกำลังชานสมาบัติได้จากความดีนี่เขาไม่มีจิตใจจะไปปล้นใคร ต่ความจริงการรู้อย่างนี้ถ้ารู้จริงๆแต่คนดีแล้วเขาก็ขอผ่านเลยไม่ขอรู้ต่อไปเพราะไม่เกิดประโยชน์บางทีถึงอทายไฟฟ้าที่อยู่ที่ไหนของไตรวมผ่าทายถูกต้องหมดทายถูกต้องกระทั่งอารมให้ใจเข้าออกและโรคภายในกายทายถูกหมดโรคว่าโรคอย่างนี้มีลักษณะเป็นอย่างไร นี่เป็นอันว่าทิ่ประยุคุยานีวิธีที่จะฝึกเข้าถึงได้หลายทางหลายสายไม่ใช่แต่เฉพาะสองสามสายตานที่กล่าวมานี่เป็นการแนะนำกันประเดี๋ยวจะหาว่าถ้าไม่มีไฟไม่มีสีขาวไม่มีแสงสว่างจะทำยังไงก็เป็นอันว่ารักษากำลังใจให้เป็นสมาธิย้าวแบบไหนก็ได้ นี่ก็อาแตมาต้องขอตอบว่าเอาแบบไหนก็ได้แต่ถ้ามันจริงจังสักแบบหนึ่งถ้าจิตของเราเป็นสมาธิเข้าถึงจุดจริงๆถึงไม่ต้องการทิพยุคยานมันแค่เกิดทิพยุคยานก็เกิดยังไงยังไงก็ต้องเกิดแน่เหมือนกับคนเราเดินทางไปหาทะเลเดินทางไปายนั้นมันต้องลงทะเล แต่จิตเนื้อแท้ของท่านผู้เดินทางไม่ได้มีความประสงค์ว่าจะไปพบทะเลและก็ไม่เคยรู้จักเลยว่าทะเลมันเป็นยังไงมันเดินมาเดินไปเดินไม่เลี้ยวเดินไม่หยุดไม่ยับยั้งในการเดินในเมื่อเหนื่อยเมื่อล้ามมากก็หยุดสักชั่วคราวมันหายเหนื่อยแล้วก็วิ่งต่อไปเดินต่อไป เป็นอันว่าท่านผู้นั้นก็เลยถึงทะเลโดยไม่ต่างใจข้อนี้อุปมาชั้นใดทายาให้อาตมาวินิจัยก็ต้องขอขอวินิจัยว่าการเจริญทีิพยคุย,ยานขึ้นอยู่แก่กำลังสมาธิของจิตเพราะว่าคนที่ได้ทิพยคุญย,ยาน ที่ไม่เคยผ่านกาสินสามมันเลยนี่มากมายเหลือเกินภาวน,นาว่าพุทโทธธรมโมสังโฆก็มีทิฏฐิหยานแล้วก็มีหลายท่านเอากถาพระประเจกพรพุทธเจ้าคือขึ้นต้นว่าวิระทโยวิระโคนายังเป็นตน้นเอาไปภาวน,นาเพื่อความอยู่เป็นสุขเพราะว่าท่านกล่าวว่าคถาบทนี้มีลาบมาก ใครที่ภาวนาเวลแล้วจะมีความเป็นอยู่เป็นสุขมีลาบเสกาลามากถ้าทำจิตเป็นสมาธิสมาธิสูงเท่าไรมาราบมากเท่านั้นคำว่าลาบหรือว่าคำว่ารวยเป็นเครื่องจูงใจ <c oughs> เป็นเหตุให้ท่านทั้งหลายผู้นั่นก็มีความขยันหมั่นเพียร <c oughs> และผลก็เป็นไปตามนั้นเป็นไปตามความเป็นจริงถ้าสมาธิสูงขึ้น <c oughs> การทำมาหารได้การราบสการะมันก็มากขึ้นจริงๆนักนาเข้าก็มีหลายท่านเลยกันจิตของท่านวันนั้นก็เข้าถึงทิพย์จุญาณสามารถรู้เหตุการณ์ต่างๆได้ตามที่ตนตรัสถนา <c oughs> <c oughs> นี่และบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นนั้นว่าการฝึกทิพย์จุยาลยนี้เจ้าว่ากันตามแบบจริงๆก็ได้ แล้วแตว่าไม่ได้ตั้งใจแยกเป็นทิฏฐิคุยานถ้าจิตมันเข้าถึงจริงๆมันก็ต้องเป็นทิเบคุยานเหมือนกันก็เ,เหมือนกับคนที่เองเดินทางไปทางสายของทะเลแต่วเราไม่ได้ตั้งใจจะไปทะเลแต่เมื่อเดินถึงที่สุดมันก็ไอ้ทางสายนั้นมันตรงทะเลเนี่ยเมื่อเดินไม่หยุดมันก็ชนทะเลเข้าข้อนี่มีประมาณชั้นใด แม้ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่ปฏิบัติไปไม่ได้ตั้งใจปรารถนาจะได้ทิพยคุยานแต่ดี่ว,ว่าในที่สุดมันก็ต้องได้เพราะอะไรเพราะกำลังใจเขาถึงอาณาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็เห็นว่าหมดเส็นแล้วก็เยขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดี ทำใดที่องค์สมเด็จพระชิน,รนมมท,ร,นท,นทร์สีบรมศาสดาสมมาพัะพุทธเจ้าสมบุรุแล้วขบันดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านจงได้รับผลนั้นตามที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพุทธเจ้าสมบุรุแล้วนั้นโดยฉับพลันเถิดสวัสดี <c oughs>